ขอพรบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อกวยชุตินทโลแทนคนอื่นได้หรือไม่ลองมาฟังประสบการณ์นี้แล้วคุณจะรู้ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านพบกับผมเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเป็นประสบการณ์จริงนะเรื่องหนึ่งนะที่มีหลายๆคนเคยสอบถามผมแบบนี้จริงๆนะว่า มีเพื่อนนะอยู่ต่างประเทศบ้างนะหรือว่ามีคนเจ็บคนป่วยบ้างเราสามารถไปบนแทนคนคนนั้นได้ไหมนะไปขอพรแทนคนคนนั้นได้ไหมนะครับนะเราสามารถจะทำได้หรือเปล่านะครับนะถ้าให้ผมตอบตรงนี้เลยนะเอาแบบง่ายๆสั้นๆเลยคือทำได้และเดี๋ยวเราไปฟังประสบการณ์เรื่องนี้กันนะประสบการณ์เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของท่านเหลิมนะครับนะท่านเหลิมก็เป็น FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณนะก็ขอขอบคุณนะประสบการณ์ดีๆนะของท่านเหลิมด้วยนะที่ส่งเข้ามาให้กับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเราได้เป็นผู้เผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังประสบการณ์ท่านเหลิมกันนะผมขอฝากไว้หนึ่งเรื่องแล้วกันเร็วๆนี้นะช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเราจะมีการเปิดไลฟ์สดเพื่อแชร์ประสบการณ์จริงนะที่พี่ๆน้องๆได้เจอมากับเกี่ยวเรื่องกับวัตถุมงคลเรื่องราวแปลกๆพิธีกรรมพิธีการแปลกๆนะให้พี่ๆน้องๆนำมาเล่ากันสดๆนะในช่องร้อยเรื่องพุทธคุณใครอยากจะฝากประสบการณ์นะครับนะและอยากจะมาเล่าสดๆนะหรืออยากจะฝากประสบการณ์เข้ามาให้ผมเป็นผู้ถ่ายทอดในแบบลักษณะประมาณนี้นะก็สามารถฝากประสบการณ์มาได้เลยจะเป็นแบบเขียนจะเป็นแบบอัดเสียงนะจะเป็นแบบนั่งพูดในคลิปวิดีโอหรือว่าจะเป็นแบบพิมพ์นะครับนะก็สามารถส่งมาได้เลยที่ช่องทางนี้ช่องทางเดียวคือช่องทาง LINE ID LINE 56144นะพิมพ์เป็นตัวเลขแบบนี้เลยนะพี่ๆ56144ไม่ต้องเว้นวรรคไม่ต้องจุดไม่ต้อง at sign นะพิมพ์แค่นี้เลย56144แล้วก็จะเจอไลน์ผมชื่อว่าภูผาร้อยเรื่องนะแล้วเราก็ทักเข้ามาได้เลยนะแล้วก็ส่งประสบการณ์ของท่านเข้ามาได้เลยเรื่องราวของท่านเหลิมนะเป็นประสบการณ์ที่ ไม่ยาวเท่าไหร่นะแต่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับนะท่านเหลิมนะก็มีพี่น้องนะครับนะก็มีพี่ชายเขานะหนึ่งคนนะพี่ชายของเขาก็มีภรรยานะก็อยากจะมีลูกนะครับนะแต่ทำยังไงก็ไม่สามารถมีลูกได้จนตัดสินใจนะไปทำกิฟต์นะครับนะก็คือไปทำกิฟต์ครั้งที่1นะครั้งที่1นะไม่ประสบความสำเร็จนะครับนะเด็กหลุดนะท่านเหลิมเห็นแล้วก็ว่าอยากจะให้ครอบครัวตระกูลเรานะมีลูกหลานสืบต่อไปนะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะก็ตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสได้กลับไปบวชอีกสักหนึ่งรอบก็จะบวชแบบไม่สึกแล้วนะครับนะจะขออยู่ใต้ร่มกายเสาวพักตลอดไปนะครับนะครับทีนี้นะท่านเหลิมก็นะเป็นกังวลด้วยนะพี่ทำลูกหลุดไปหนึ่งครั้งก็เกิดความเสียใจกันในครอบครัวนะก็ไม่สามารถนะมีบุตรหรือว่ามีลูกหลานสืบต่อวงศกุลได้ ท่านเหลิมก็เลยตัดสินใจนะเพราะรับรู้เรื่องราวมาว่าพี่เนี่ยจะไปทำกิฟอีกหนึ่งรอบเลยตัดสินใจเลยนะไปจุดธูปบอกหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะเป็นการไปจุดธูปบอกนะพี่ๆไม่ได้ไปบนบานศาลกล่าวนะจุดธูปบอกหลวงพ่อกวยที่หิ้งที่บ้านเลยนะบอกหลวงพ่อเลยว่าขอให้นะพี่สาวเนี่ยพี่สะใภ้เนี่ยต้องพูดผิดเลย <laughs> นะขอให้พี่สะใภ้นะพี่สะใภ้ของท่านเหลิมเนี่ยนะครับนะ ทำกิฟรอบนี้สำเร็จแล้วได้หลานเป็นผู้ชาย นะแล้วถ้าลูกมีโอกาสได้บวชอีกหนึ่งครั้งลูกจะบวชแล้วไม่สึกอีกต่อไปนะก็ขออยู่ใต้ร่มกายสวพักตลอดไปนะครับนะทีนี้นะท่านเหลิมก็จุดบอกกล่าวหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะทางพี่สะใภ้ก็เดินทางนะไปทำกิฟนะตามเรื่องตามราวที่เขาเคยทำมานะก็ไปทำนะท่านเหลิมก็ได้มาคุยกับพี่ชายของตัวเองนะว่าเนี่ยเชื่อไหมว่าครั้งเนี้ยจะสำเร็จแล้วจะได้หลานผู้ชายนะพี่ท่านเหลิมบอกว่ารู้ได้ยังไงนะเองเป็นหมอดูเหรอเองมารู้ได้ยังไงนะว่าจะไม่หลุดจะอย่างนั้นจะอย่างนี้นะทำไมรู้เยอะเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะพี่ชายกับน้องชายก็คุยกันนะตามภาษาพี่ชายน้องชายนะเสร็จทีนี้นะผลปรากฏว่า นะวันเวลาผ่านไปนะทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วนะพี่สะใภ้ของท่านเหลิมนะก็คลอดบุตรออกมา1คนเป็นผู้ชายตามที่ท่านเหลิมขอกับหลวงพ่อกวยชุตินทโลเอาไว้เป๊ะๆเลยและณปัจจุบันนี้น้องก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นอย่างมากนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะเรื่องเป็นมงคลที่เกิดขึ้นกับตระกูลของท่านเหลิมนะแล้วก็นะจึงทำให้ท่านเหลิมนะยิ่งเกิดความศรัทธาในบารมีหลวงพ่อกวยเป็นอย่างมากนะเพราะว่าหลวงพ่อกวยก็ช่วยนะดลบันดาลนะในสิ่งที่นะท่านเหลิมปรารถนาถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นนะเรื่องของ พี่สะใภ้นะกับของพี่ชายนะครับนะไม่ใช่ว่าบนให้ตัวเองเลยหรือไม่ได้ขอพรให้ตัวเองเลยนะอันนี้คือขอพรให้กับนะจะบอกว่าคนอื่นแล้วกันนะขอพรให้กับท่านอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเองนะก็สามารถขอได้เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะหนึ่งเหตุการณ์แล้วกันนะที่เราอาจจะพบเจอกันอยู่บ่อยๆเรื่อยๆนะครับนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เคยมาทำคลิปวิดีโอเรื่องราวลักษณะประมาณนี้นะนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกที่เป็นเรื่องราวลักษณะประมาณเกี่ยวกับการขอพรแทนคนอื่นได้หรือไม่คลิปนี้เป็นคำตอบอย่างดีเลยว่าสามารถทำได้นะครับนะโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องดีๆเรื่องเป็นมงคลอย่างเงี้ยนะช่วยเหลือหรือว่าเขากำลังเจ็บป่วยไม่สบายก็ยังมีหลายๆเคสนะที่แบบว่าพี่น้องเจ็บป่วยไม่สบายนะครับนะคุณพ่อคุณแม่เจ็บป่วยไม่สบายแล้วก็ไปจุดธูปบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะถ้าเกิดว่าคนคนนั้นหายเนี่ยนะครับนะเขาใช้คนคนนั้นเนี่ยไปไหว้หลวงพ่อกวยนะในกรณีแบบนี้ก็เคยมีเหมือนกันนะที่มาถ่ายทอดนะให้กับเราฟังหรือเคยมาปรึกษานะครับนะเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกันนะใครมีประสบการณ์อย่าลืมฝากส่งมาได้เลยนะครับพี่ๆหรือใครเจอเรื่องนี้เหมือนกันนะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ